จุดที่ผมยืนอยู่นี้คือ เอ่อป่าทึบแห่ง สวนป่า ทุ่งสมอนะครับ อันนี้คือลานป่าทึบที่ ต้นประดู่ป่านะครับ ได้งอกขึ้นมาเองนะครับ จากการ ปลิวร่วงจากต้นไม้ ประดู่ป่าของต้นเก่าแก่ ของป่าสวนป่าทุ่งสมอนะครับ นี่นะครับ ก็ต้นก็จะสูงหมดแล้วนะครับ ที่เราตัดหญ้า ออกนะครับ นี่นะครับก็ ขึ้นมา นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะฮะ พรุ่งนี้จะทำการ ปลูกซ่อมนะครับ ที่ห่างๆแบบนี้นะครับ ก็จะเอาต้นฮอกโกนี มาซ่อมนะครับ นี่นะครับ นี่คือแต่งกิ่งไว้ครั้งที่แล้วนะครับ นี่นะครับให้เปลา แบบนี้นะครับ อันนี้ต้นเลยหัวผมผมร้อยแปดสิบห้านะครับ อันนี้ก็สองเมตรกว่านะครับ นี่นะครับก็จะเป็นป่านะครับ นี่ผมยืนอยู่กลางเลยนะครับ